ตอนนี้เราก็อยู่ที่บขสลำปางนะครับทุกคนวันนี้เราจะรีวิวรถทัวร์นะผมนั่งรถทัวร์ วี ไอ พี ไปกรุงเทพนะผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เราก็ซื้อตั๋วในราคา ห้าร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับผมที่จริงมันราคาประมาณ เจ็ดร้อยนะเขาบอกว่าวันนี้มันเหมือนแบบเป็นโปรอ่ะแล้วก็รถออกสองทุ่มครึ่งนะผมตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเศษนะวันนี้เราออกมารอก่อนนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวสองทุ่มเจอกันนะผมเดี๋ยวเราไป เดินเลาะแถวบิ๊กซีก่อนนะครับทุกคนโอเค โอเคทุกคนตอนนี้รถก็มาจอดถึงชานชาลาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ชานชาลาที่สิบสามนะทุกคนก็ตรงพอดีนะครับทุกคนตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มยี่สิบห้านะทุกคนเดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีรถก็จะออกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นพาดูรีวิวรถบนรถนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็เป็นรถชั้นเดียวนะทุกคน นี่ก็บรรยากาศบนรถนะทุกคนโอ้มีผ้าห่มด้วยอะทุกคน เราได้ที่นั่งตรงไหนเอ่ยอ๋อด้านบนก็จะมีที่เก็บของอะไรเงี้ย คนห้องน้ำอันนี้ด้านในนะทุกคนเห็นปะเข้ามาชั้นหนึ่งแล้วก็มีสองชั้นเห็นปะ แล้วก็ดึงออกมา ห้องน้ำก็ประมาณนี้ทุกคนอันนี้มีของสำหรับที่ล้างมืออะไรด้วยนะทุกคนเห็นไหม โอเคโอเคเลยนะทุกคนรถออกพอดีแล้วไปแล้วบ๊ายบายลำปาง อันนี้ร้านที่เรามากินข้าวเมื่อกี้นะครับ ไปแล้วรู้สึกแบบ ใจวิววิวยังไงไม่รู้นะครับเวลาเราจะกลับกรุงเทพเนี่ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็มาเที่ยวใหม่นะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะทุกคนเขาก็จอดจอดพักกินข้าวนะทุกคน บางคนก็ลงบางคนก็ไม่ลงนะครับทุกคนก็แล้วแต่ความสมัครใจของเรานะครับถ้าหิวก็ลงนะครับอย่างผมนี่อ่าหิวนะ นี่ก็ตั๋วนะทุกคนก็เก็บไว้ดีๆนะฮะอ่าไว้แบบแลกคูปองการซื้ออาหารอะไรเงี้ย อาหารนะครับ
โอ้คนไม่เยอะ
อ๋อ อ๋ออันนี้โรงอาหารนะครับผม อ๋ออันนี้ก็เป็นศูนย์รวมของฝากนะครับ กลับไปนอนต่อดีกว่า Good morning ครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้าพอดีนะทุกคน รถมาถึงตามเวลาที่กำหนดเลยนะ เป๊ะมากนะครับทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดินทางจากลำปางมามขสหมอชิดด้วย บางกอกบัสไลน์นะทุกคน รีวิวการเดินทางก็ประมาณนี้นะทุกคน นี่ก็เวลาตีห้าขนส่งหมอชิดนะครับ เดี๋ยวเราจะหาต่อรถกลับไปที่พักของเรานะครับทุกคน โอเค โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนรีวิวการเดินทางนะผมก็ประมาณนี้ถ้าทุกคนชอบรีวิวการเดินทางแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ผมต้องกลับก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ